นะฮะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมเจมส์เกมเมอร์ครับวันนี้ผมก็จะ โปรโมท channel ให้ Nutza tv หรือเปล่าหรือว่านัททีวีนะแล้วแต่ จะทำพวก ฉลองอะไร ฉลอง100 sub ไหม ปะฉลอง100 sub แจก skin มาครับทำดี ประจานไลน์นะครับแล้วก็ ขอบคุณทำ skin 3D ให้ 80โม channel แล้วก็ cast เกมไงดัง เคยคิดจะ สมัครทีมงานนะครับ ไม่ จำว่า บกคลิปนี่ โปรโมชั่น โอเคนะก็กดติดตามเขาด้วยนะครับ กดติดตามเข้าไป กดติดตามเข้าไป ช่องก็ เกี่ยวกับ นี่ฮะ104คนครับ โอเคนะก็ไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับวันนี้